กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงมาอยู่บ้านนาโพเมืองชุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีเอื้อยเพิ่นแนะนำมาว่ามีมีเอื้อยคนหนึ่งอยู่กับลูกเราอยู่เฮือนหลังน้อยๆเนี่ยพี่น้องผัวเราก็ตายปะตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปถามเบิ่งเพิ่นว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นได้ใดเนาะเราก็นั่งอยู่ตารางเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีแม่ สบายดีสบายดี เดี๋ยวเด้อขออนุญาตนี่ไม่เลย จะซื้อหยังแม่
ซื้อหิน
ซื้อหิน
โดย
อายุจักปีแล้วเนาะ
ห้าสิบ
อ๋อเป็นคนอยู่บ้านนาโพนี่บ่
โดยอยู่ในนี่แล้วหักบ่มีพ่อมีแม่ลูกเอ้ย
บ่มีพ่อมีแม่พ่อแม่เจ้าไปไสซะ
โดย พ่อแม่ตายเบิด
ตายเบิดเลย
โดยตายป้าแต่ยังน้อยผู้บัดนี้ใหญ่มาแล้วเอาผัว พอตายป้า
อ่าผัวก็ตายไปอีก
โดย อยู่กับลูก
จักปีแล้วผัวตายป้านี่
โยประมาณเจ็ดแปดปีแล้วนะมะเพิ่นตาย
เจ็ดแปดปีเลย
โดยปานนั่นแหละ
ป๊อดโตเจ้าอยู่กับไผแต่ตอนนี้เนาะ
อยู่กับลูกกับลูกกับเต้าเขาใหญ่มาแล้วเขาก็หากินไผกินมันลูกเอ้ยค่ะแม่บอกกุ้มเขา
อืม จะมีลูกจักคนนะ
มีหกคนลูกแม่นะ
หกคนพูนนะ
โดย
ป๊อดโต
มีหกคนเลย
ลูกเจ้าไปใช้วัดใส่เดี๋ยวนี้
ไปน้ำลูกน้ำเมียเขาเลยไปหากินนาอยู่ผู้หญิงก็เอาผัวแล้วบัดโตไปบ่มีมูลให้เขาเฮ็ดหลายเขาก็ไปหากินหาอยู่เลยลูกเอ้ย
อื ม อันสิอยู่น้ำเจ้าแท้ๆนี่มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่สองคนพอไหนน้ำแม่ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้อายุเพิ่นจักปีนะ
ผู้หนึ่งกับสิบสองปีนี่แหละ
โอ
มันน่ะคนใหญ่สิบสองกับคนใหญ่
้
บ่จักแน่สิหา
อยู่ในนี่บ่เฮือนเจ้านี่
โดยในนี่แล้ว
อื ม โดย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 
วัดนี่
อันอันเฮือนชานนี่ก็ปลุกตะหึงแล้วบ่นี่
โยแต่เฮิงเติบแล้ว โดยแต่เฮิงแต่ละย่าเอ้ย
โดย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  ประมาณจักปีแล้วปลุกกันนี่
หลายปีแล้วแต่ผัวยัง
ตั้งแต่ผัวยังผู้บ่
โดยแต่พุ่นแล้ววันนี้ผัวเชียร์แล้วก็อยู่ไปในนี่แล้ว
อื ม เจ้าเจ้าเจ้า บัดอันดินดอนตอนหญ้าหมองปลูกเฮือนนี่ก็ของเจ้าบ่
ทำมาหากิน ของตัวเองอันนี้ดินแต่พ่อแต่แม่เพิ่นปันให้มูลตานาย
อืมๆอ่า ตั้งแต่เพาะอ่าๆให้นาตะกร้ามีอยู่บ่
แม่น่าละชิบให้ลูกเอ้ยมันหักบอกกุ้มกินแม่น่ะอึดเข่าใบอยู่ใบเช้า
อ่า โอ้มีอยู่แต่บ่หลายเนาะ
บ่หลายมีอยู่แม่บ่หลาย
อืมๆๆโดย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 
เดี๋ยวนี้ก็เป็นวินเป็นเมาก็หาเงินจะไปกวดก็บ่มีแม่น่ะเป็นมาเดือนปลายแล้วแต่ยาเชียหญ้ามันแม่ก็เลยบ่มีข้าวกินน้ำกินนะนะ
อื ม เจ้าเจ้าใช้ลูกเต้าเจ้าไปใส่เบิดใส่เดี๋ยวนี้เนาะ
เข้าไปเล่นเข้าไปอยู่แม่นไปเล่นน้ำแกงเพิ่นบอก
อื ม โดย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  เพิ่นก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินบ่
หาอยู่ชิดเบ็ดชิดหยังแล้วลูกเอ้ยน้องเตือกบ่ได้ขอเขาเขาไปชิดเบ็ดเฮ็ดแห้วนี่แล้วใส่เบ็ดกบเบ็ดหยังพอได้กิน
อื ม โดยโดย เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูกเจ้า
บ่ได้เข้าเพิ่นออกแล้ว แต่กี้ก็เฮียนอยู่ปชองปชามนี่แหละเขาออก
อืม โดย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 
ก็ย้อนแม่บ่มีเนี่ยขาดขาดเคินเคินลูกเอ้ยไปโรง
บ่มีเงินส่งเพิ่นเรียนบ่ง่ายเนาะ
แม่น ไปโรงเรียนผัดอยากกินข้าวปุ้นข้าวเพอมาผัดเหล้าเงินปากผู้นั้นผู้นี้โยแม่ผัดบ่มีให้ลูกเอ้ย
อื
แบบนั้นแหละ
ม โดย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  อ่าสรุปแล้วก็คือ
แม่แม่น่ะบ่มีหยังแม่นะ
อืม โดยโดยบัดนี้ให้หน้าตะกร้าอันเจ้าอันไผพาเฮ็ดเนาะ
อ่ะจู้ลูกเฮ็ดเขาเฮ็ดมันหักเฮ็ดได้เขาละชิบชองชอบกินแล้วก็เบิดแต่หัวปีพุ่นแล้ว
หน้าบัดทงหั้นแหล้วได้สิบสองศอก
โดยคำคำให้น้อยๆแล้วก็ปอกกระแป๊กแล้วชิบชองก็ได้
โอ้ โดยโดยโดยมันก็ได้บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
บ่กุ้มแล้วว่าแต่เบิดแต่เดือนหนึ่งเดือนสองแม่ละหากินตลอดแล้วแม่นั้นรับจ้างทำงาน
อ่าเจ้ามีพี่น้องอยู่บ่แม่อยู่ในบ้าน
มีกับปลาเคปลาค้ากับใบติเพิ่น
อ่าพี่น้องแท้ๆหั้นนะ
น้องแต่แท้บ่มีมีแต่แม่ผู้เดียว
โอ
แม่นี่เกิดมาแล้วแม่ตายปะ
้ ลูกผู้เดียวบ่เจ้า
โดยผู้เดียว
อ๋อ
แต่ยังน้อยก็ไปหาช่อยกินเฮือนนั่นเฮือนนี่ลูกเอ้ยบ่อยากเว้าลายแม่หักสิได้เล่า
โดยโดยอันเล่าให้เราฟังในชีวิตเจ้าเนาะ
ไปซอยกิน โดยว่าแต่ทุกข์ยากซ้ำได้ละตะกี้นั่น
อืม อืมอืม
วันนี้ใหญ่มามันเอาผัวผัวตาย
อื
วันนั้นแล้วแม่นะ
ม
ทุกข์ยาก
อืมอืม
มีแต่ช่อยเฮือนนั่นช่อยเฮือนนี่ตะกี้จักอะไรตำข้าวตักน้ำแล้วอยู่น้ำเพิ่นนะ กับไอติเพิ่นกับอยู่น้ำเพิ่นเนาะรับจ้าง
อืม
ทำงานกิน ใหญ่มาแล้วได้ผัวพอดีผัวตายป้ามันนี่แม่ละทุกข์แล้วให้หน้ากับบ่มีให้ลูกให้เต้าก็ได้
อื
วันนั้นแหละ
ม ลูกเต้าก็แตกพระพาพายเนาะแต่ว่า
ไปหากินไผกินมันแล้วค่ะแม่กับบ่กุ้มบ่มีอันให้เขาเฮ็ดแม่นั้นบ่มี
อ่าๆ แม่บ่กุ้มบ่กลางแล้วก็ไปไผไปมันเนาะ
แม่นบ่กุ้มต่างคนต่างหากิน
อืม
อืม
โดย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  อืมบัดนี้น่ะเจ้าว่าเจ้าเป็นหยังนะที่พยาธิเจ้า
ว่าแต่ ว่าขาดเลือดไปกวดมื้อนี้ได้เงินน้ำลูกขายปลาแล้วเขาชิดเบ็ดชิดหยังได้แปดสิบพันไปกวดเพิ่นว่าว่าขาดเลือดเลยเพิ่นว่านั้น
อื ม อืม
จันเพิ่นก็บ่ถามแน่แพทย์หมอเพิ่นถามเจ้าก็ได้กินอยู่บ่ไข่เอ้ยจักสิได้กินว่าได้เด้อันยาภาษาเขาก็ยังล้างคาบก็บ่อิ่มจังซี่แหละ
อื
เพิ่นเลยเลยเอาน้ำแปดสิบพันไปกวดก็ดิ
ม ขาดวิตามินนะว่าเด้อก็เนาะ
สิแม่นนั่นแหละเพิ่นเว้าเจ้าได้กินอยู่บ่ไข่ยังก็ดีเอาหมหาน นับเพียงแต่เอาหมหานนี่แหละเขาก็ยัง คาบอิ่มคาบบ่อิ่มแม่นี่
อืม ข้าวสิกินก็ยังบ่มีเนาะ
แม่นแบบนั่นแหละ
โดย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 
โดยเป็นนั่นแหละลูกกับแม่นี่แหละอยาก
อืม
อยากเอาน้ำลูกน้ำตา
อื
จนว่าใหญ่
ม
ไปอยู่เฮือนเพิ่นกะ อยู่ลายเฮือนนะก่อนสิใหญ่เข้าตะกี้คำแม่นกูมือไปรับจ้างทำงานนั่นสิได้สิมีอยู่อันนี้แม่มีแต่ไปช่วยพอได้กินข้าว
อืม แต่ก็ตอนยังน้อยก็ไปหาขออาศัยนำพี่น้องไปเรื่อยๆไปซั่นบ่
ไปอยู่ข้างน้อยกะ
อื
ไปรับจ้างไปอยู่น้ำเพิ่นนะ
ม เจ้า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 
ว่านี่แหละใหญ่มาเอาผัวกันยังทุกข์อยู่ค่ะแม่บ่มีนี่แล้ว
บัดอันอันเอาผัวก็ทั้งทั้งหมู่ทั้งมั่งผัวเจ้าบ่ได้มีบ่
ไม่มีผัวก็บ่มี
อืม
บ่มีพาเดียวมีจักคนแล้วหลบภัยที่เพิ่งภัยก็บ่ได้หลบพาเดียว
อืม
ว่าแต่สู้กินผัวนั่นก็ไปเลยไม่เลยตกจนตายทิ่มก็ซื้อ
อืม
ปะคันเลยแล้วมันตาย
ต่างคนน่ะบ่มีเนาะ
แม่นแม่นั่นก็ดำหน้ารับจ้าง
เจ้าอันน่ะผัวเจ้าอายุจักปีนะก่อนเราสิเสีย
แม่ก็บ่จักได้ลูกว่าจักจักปี
อื
สามสิบสี่สิบพุ่นน่ะมาเพิ่นก็ดีฉันก็สามสิบปลายนี่แหละแม่ก็บ่จื้อ
ม โดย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  อืมมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่แม่
กินแล้วมื้อนี้นะ
ได้หยังกิน
มื้อนี้นะปิ้งปลา
อ๋อ
แม่กินแล้ว
ลูกไปหาบ่
โดย
โอ
กินกับบ่แซ่บบ่นัวแล้วก็บ่สำบายอยู่ได้เดือนหนึงเดือนปลายแล้วบ่สำบายนี่ก็ได้
้ โดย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  อืม
เป็นเมาหัวเมาหางนั่นนะ
โดยเดี๋ยวเราถ่ายเบิ่งเฮือนหน่อยเด้อ
โดย
คราวหนึ่งเด้อ
โดยโดย
อืม นี่เนาะพี่น้องหม้องอยู่หม้องเซาแล้วก็ อืมจะนอนกับไผแม่น่ะ
กับลูกนะกับลูกผู้หญิงนะ
โอ
ผู้ชายแหละนอนอยู่ทางเปิงนั้น
้ อืม
นอนอยู่ทางเหนือนั่นแหละ
โดยนี่เนาะพี่น้องเฮือนเพิ่น อืม นี่แหละก็พาแม่กะตาเฮ็ดหลายปีแล้วแหละประมาณสิบปีได้แล้ววะ เนาะ นี่ก็บริเวณรอบๆข้างเฮือนพี่น้องเอ้ย นี่ก็เพื่อนบ้านเนาะ อืมก็ก็ยำขยี้กันอยู่นี่แหละ เฮือนเราก็ได้ อืม บัดเฮือนหลังนี้เฮือนไผซะแม่
เพื่อนลูกเพื่อนหลานอันนี้
โอ
หากแต่ว่าขี้ดินและปันเดียวคนละค่าชายค่าเนี่ยมาพี่
้ ปันดินของเจ้ามีค่าใดนะ
โดยค่านี่แหละคืนมาทักพี่แหละ
ค่าอ้อมเฮือนมาหั่นบ่
โดยนี่ทำนี่แหละ
อืม โดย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 
ของแม่
อืม แล้วก็อยู่กับลูกน้อยสองคนเนาะ อันก็บ่น้อยปานใดเนาะผู้หญิงกับผู้ชายบ่อยู่นำเจ้า
โดยผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อ
หากินหาอยู่ก็ได้เขาก็ได้
โดยโดยแต่มันพอได้หากินไปวันๆน่ะว่าง่ายๆเนาะ
แบบนั้นแล้วหากบ่พอสิว่าสิได้ ข้าวน้ำ
บ่พอสิได้เป็นกอบเป็นกำพอเรือนจะชานได้เนาะว่าง่ายๆกันนะ
โดย แบบนั้นแล้วพอแต่ว่าได้กิน
อืม เจ้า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 
เพื่อนนั่น
เฮือนคือที่ขยำขยี้อยู่มันจะมีทางรถไปอยู่บ่
ที่อลี บ่มีแหละฉันก็บ่อุกบ่อังเลยหากเฮ็ดได้แต่ดินแต่พ่อแต่แม่แหละอยู่ไป
อื ม โดยโดยโดยมันข้าวตะกี้เนาะ
อ่า โดยตะกี้ผัดมีแต่ย่าง
เพิ่นก็เลยบ่ได้จงสอบจงทางไว้
แม่นแต่ไม่มีถุงมีทางล่ะ
อ๋อ
ย่างไป
โดยเจ้าได้เป็นลูกผู้เดียว
โดยผู้เดียว
อ๋อ ใหญ่มากกับพี่น้องแบบแท้ๆหั่นบ่มีเลยเนาะ
บ่มีแล้วคำ
อืมขอโทษเด้อพ่อแม่เจ้าตายป้าตั้งแต่อายุจักปี
แต่สิบสองปี
สิบสองปีพู้น
โดยเลยบัดคนบัดแม่คือแม่เนี่ยนะมันน้อยมันจอยละหาอยู่เฮือนผู้นั้นผู้นี้ตะกี้น่ะซอยกิน
อ๋อ โดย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 
ใหญ่มาแล้วเอาผัวผัดผัวตายป้า อยู่น้ำลูก
อืม
แม่นั่น
โดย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 
ทุกข์ยาก
ก็คือที่ไปที่มามันก็เอาเว้าง่ายคือเจ้าเป็นลูกกำพร้าแหละเนาะ
โดยคำผ้า
ตั้งแต่ยังน้อยพู้นก็เลยสาเหตุมันก็บ่มีเลยพี่น้อง
บ่มี
อื
แล้วแบบนั้นแหละแม่เลยบ่มีแล้วบ่มีมูลมีมังแหละเพราะขี้ดินแต่ลมเฮือนกับหน้าจิบให้นั่นแหละ
ม โดยโดยโดยมีแต่เท่านี้ที่มูลมังเพิ่นปะไว้ให้เนาะ
แม่ โดยมีแต่เท่านี้แล้วก็บ่หลายเลยลูกเอ้ยคำบ่มี
อืมเจ้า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 
แม่ก็ตายป้าแต่ยังน้อย
อืมบัดลูกเจ้าน่ะหกคนบ่
โดย
อันผู้หญิงหรือผู้ชายจักคนน่ะ
คน ชายสามหญิงสามลูกแม่
อ๋อแบ่งกันเลยสามเลย
แบ่งครึ่ง
โอ
เขาก็แตกไป้ไผไปมันแหละทำใหญ่มาแม่บ่กุ้มได้มีแต่หอดผ้าหอดผ้าหิวแต่ยังน้อยก็หิวเพราะยังไงล่ะเขาไป
อ่าก็เลย
ผู้เอาเมียก็ไปนะแม่แหละวันนั้นแหละลูกเอ้ย
แตกพระพระพายแบบนี้เนาะ
โดยวันนั้นแล้ว
โอ้เจ้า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  ก็เลยว่าอัน บ่มีรักแหล่งบ่มีอันนั้นลูกเต้าก็บ่อยากอยู่นำเนาะ
บ่อยู่แล้วบ่มีรักไม่แกนเทนล้ำโตแบบบ่มีมูลมีมังหลายให้ลูก
อื
ตัวก็อยู่รับจ้างกินแต่แม่ก็ยังรับจ้างคือเดียวก็กินรับจ้าง
ม อืมเจ้าไปเฮ็ดหยังนะแต่ก่อนน่ะแม่
แต่กี้น่ะก็เสียหญ้ามันเพิ่นนี่แล้ววันสามสิบ แล้วเสียหญ้า
เสียหญ้ามันอันพุ่นในป่าสวนอ้อยสวนมันพุ่นบ่
โดย โดยไปพุ่นแล้ว
อ๋อ
อันแล้วเสียหญ้ามันก็เป็นวินพุบลงแต่พุ่นแล้วก็ยังไม่ไปกวดแล้วก็เท้าปานนี้จะได้ไปกวด ไปวันหนึ่ง
วันละสามสิบ
โดยวันละสามสิบ
ไปอันสวนอ้อยสวนมันน่ะ
โดยบาดนี้ก็ไปแล้วนะ
ไปอยู่ในพุ่นบ่ที่ไป
ได้บ่ ไปเที่ยวดงในหัวคำบุญคำบงนี่แล้วยายโดย
ย่างไกลกลับบ่เดี๋ยวนี้
กับลังเทื่อเพิ่นเอารถไถบัดขี่ไปน้ำเพิ่นลังเทื่อเพิ่นมาผัดย่างไป
อื มย่างไปตอนแลงก็มาตอนเช้าก็ไปใช่บ่
ตอนแรงก็ย่างมาแล้วแล้วหันแล้วแม่ยังลงวับ
โอ้แต่ย่างไปเพื่อจะฮอดก็เมื่อยแฮงเลยเนาะ
แม่ แปดเก้าโมงจังฮอดลูกเอ้ยตื่นมาไปแต่เด็ก
อ๋อ ไปแต่เช้าจนฮอดแปดเก้าโมงพู้น
โดย
บัดมาได้ซะมันบ่บ่มืดพู้นบ่ผมมาฮอดเรือน
มากะสี่โมงครึ่งกะลิ้วละบาด
โอ
ลิ้วสี่โมงครึ่งแล้วเพิ่น้พาเลิก
โดยโดย
กะลิ้วมา
คือมาเรือนก็ค่ำทับเนาะ
โดยค่ำเลยมาเพื่อน มันนั่นแล้วแม่นะทุกข์ยาก
อืม วันละสามสิบพันหรือว่าวันละร้อยบาทเนาะพี่น้องบ่ฮอดร้อยซ้ำเดี๋ยวนี้เนาะเงินขึ้นเก้าสิบกว่าบาท
ชิแม่น แม่ปจักหางวันสามสิบเพิ่นจ้างนะ
ข้าวน้ำเราก็กินเองบ่ข้าวเราเอง
เข้าตัวเองนะเอาไป
อ๋อ
หนึ่งแต่เด็กแล้วก็ไปนะตื่นมาหนึ่งแต่เด็กก็ไปนะ
โดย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 
วันสามสิบ
อาๆๆๆ
ยามรับจ้างดำนากับดำนาแม่นะ
โดยโดยโดย
ไปแล้วไปแล้วมันล้มลงนะมามานี่แม่พื้นบ่ได้เลยข้าวกินยางกีก็สิบ่มีนะฝนก็ตก
อืมไปแล้วก็ อันมันเมื่อยลงเมื่อยลงบ่จักจักเดือนจักมื้อจักเดือนเจ้าไปเฮ็ดนี่
ไปโยเจ็ดแปดมื้อพอแล้ววักแต่เที่ยวก็ได้ลูกเอ้ย
อื ม
แล้วแล้วดำนาเขาเสียหญ้ามันไปต่ออยู่วันนั้นพอได้กิน
เดี๋ยวเมื่อยมาเลยบัดนี้
โดยเมื่อยมาเลยกินก็อดอดอยากอยากแล้วละมามื้อก็นอนเลยนะมันเมื่อยก็ไม่กินแล้ว
อืมมันขาดอาหารขาดหยังแน่เนาะ
ซีเมนสั้นแล้วเพิ่น
ว่าอะไรก็ได้ขาดหลายอย่าง
ไปกวดเพิ่นก็ว่าว่าขาดธาตุอาหารเพิ่นว่า
อืม ส่วนหลายบ้านนอกบ้านนาเราก็สิบ่ได้กินหยังอันนั้นดอกเนาะพี่น้องมีแต่แต่ข้าวสิมีกินนี่ก็ยังทั้งยากเนาะแม่เนาะ
ข้าวก็ยังคาบอิ่มคาบบ่อิ่มตอนเว้นมาแล้วล่ะกินแกงหน่อไม้
โอ้
ไปท่านแล้วลูกเอ้ย
โดยโดยโดย มีแต่หน่อไม้กับอัน จิหลอกจิหล่อไปซั้นแหละอยู่บ้านน่ะ
ไปเป็นนั่นแหละโดยเป็นนั่นแหละ
มันบ่มีแนวมีมีวิตามินเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อไม้กับจิโร่ไปจังชั้นแล้วแม่กินนะ
ข้าวน้ำไปเอาใส่นำแม่ตัวกินคือมันเบิดบัด
เอาแม่แม่ชื่อละเช้าห้าโลแต่พุ่นก็เบิดแล้ว
อื
มาซ้ำเท่านี้เลย
ม โดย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 
ตอนแรกกับคันลูก
แล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้ฮะ
คันลูกได้ปลาจะไปขอเฮือนหมู่คันบ่ได้ก็ไปยืมเอาก็ บาทมานึงก็ได้อยู่บ่ได้ละแทนหมู่นี่แล้ว
อ๋อ ไปแลกเอาไปไปแบบ
โดยเอาปลาไปเปลี่ยนเอา
เอาปลาเอาปูเอาปลาไปเปลี่ยนเอาเนาะลูกเต้าหามาเนาะ
โดย โดย
อ๋อ
กินไปบ้านนั่นแล้ว
โดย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  อืมก็คือ แบบ มันมันเป็นแบบแบบนี้มาตลอดเลยบ่แม่แบบคออึดๆอยากๆแบบซี้มาตั้งแต่แต่แต่เจ้าน้อยมาจนใหญ่
แต่น้อย แต่น้อยก็อึดอยากๆวันนี้แล้ว
อ๋อ แต่บ่ได้มีเลยบัดนี้
บ่มีแล้วลูกเอ้ย
โอ
บ่มีเล้ยถ้าปานนี่แหละแม่ก็จนเฒ่าแล้วอายุสี่สิบห้าสิบแล้วแม่ก็เมื่อยละ
โดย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  อ๋อก็คือเป็นแบบนี้บ่ได้มีหยังมาแต่แต่ใดเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม มันก็เลยเป็นแบบว่าสะสมมาหลายหึงเนี่ยเนาะ แนวอยู่แนวกินเราก็ขาดสารอาหารพี่น้องเอ้ย
โดย แบบนั้นแหละ
คนบ้านนอกบ้านนาเรา อืม
แล้วลูก
อืม
ทุกข์ยาก
อายุจักปีนะเจ้าว่าเมื่อกี้นี่เราลืม
ห้า ห้าสิบ
ห้าสิบอืม
ห้าสิบปี
โดยโดยมีลูกหกคน เบิดเลือดเบิดยางนำลูกก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะ
สิว่าท่านและแม่นี่คำทุกข์ยากออกคำลูกได้กับบืนว่าแต่บืนหาเข้าอันนี้นะแม่นะ
ป๊อ อื ม
แล้วก็ สุดสวยไปแล้ว
อืม
เพิ่นอย่ามาใกล้กล้องเพิ่น
อืม
บอกแน่
โดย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 
แบบนั้นแล้ว ทุกข์ยากปากมองนี่แหละ เราความหลังกับจนช้ำก่อนล้ำพอเลยลูกเอ้ยแม่นั้นทุกข์กับทุกข์กระแท้ได้ทุกข์ทำได้ที่ทุกข์
โดยโดย
ออกเฮือนอยู่ผู้เดียวก็ให้แม่อยู่ผู้เดียวค่อยได้จ้ะนะ
อืม อื
หาบ่มีผู้ใดข้าวตะกี้บัดข้ามมาแล้วมืดย่านให้
ม
แม่นั้นอยู่ผู้เดียว
โดยโดยโดย อยู่อยู่อยู่ผู้เดียวมาตั้งแต่อันนั้นบัดบัดลูกเต้าขอโทษเด้ออันเจ้าได้ลูกได้เต้ามานี่ก็ อันอันเจ้าเลี้ยงแบบใดเจ้าเจ้าผัว
ฮะ ผัวนี่แล้วเลื่อยไม้ใช้กบมาเลยลูกเลื่อยไม้มาแหละซื้อลุ่มเข่าแล้วตำจอกแรงจอกง่ายตะกี้ก็ได้
อ๋อ เขานึ่งเขามาเรานี่ได้เลี้ยงกันเนาะ
โดยเขาเลี้ยงเขาอันเข้ามานี่แล้ว
อ๋อ
ได้มาแล้วปัดตำลังเถื่อผัวใช้เบ็ดปัดตอนเช้ามาแล้วไปลอกคอมาแล้วก็ตำมากินว่านั่นแหละแม่นั่น
อือๆ เจ้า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 
สะพองผัวเชียป้าก็ยังทุกข์เท่ากับมือนี่นะแม่ทุกข์ลูกเอ้ย
อ๋อทุกข์จนตายนะผัวเจ้าก็บ่ได้ก็เนาะ
ป้าคันเลื่อยไม้แล้วแม่นตายผัวก็ได้คันยามนี่บัดลุย้น้ำห้วยใช้เบ็ด
โอ
ผัวนั่น
โดยโดยโดยแล้วเป็นหยังสาเหตุที่เลาตายหั้นแม่
แม่ก็บ่จักลูกเอ้ยอยู่อยู่แหละเมื่อยเมื่อยเมื่อยนี่แล้ว
เมื่อยแล้วไปเลย
ก็บ่ไปมือนั้นบลายมือไปแล้ว
อ๋อ
พื้นมาก็บอกว่าบ่เศร้าเลยไปเลยแหละเพิ่นก็ได้
โอ้
อืม
เจ้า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  สาเหตุมันก็เป็นแนวนั้นเนาะ
โดย
โอ้ เอาซั่นเฮาเดี๋ยวเฮาสิมอบเงินให้แม่ไว้ซื้อหืดซื้อยากินเด้อแม่เด้อ
โดย
หนึ่งแสนกีบเด้อแม่เด้อเอ้า
ขอบอกขอบใจเด้อลูก
โดยโดยโดยเดี๋ยวเฮาสิเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้ให้แหละชื่อพ่อสังเวียนแล้วก็พ่อทวินเด้ออัน ที่มอบไว้ฝากเงินมาให้บ่เตียงนี่ก็ฝากให้แม่อวยพรให้เพิ่นแหน่แม่เว้าซะนี่แหละ
สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ชดผู้ซอยก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งให้มั่นให้ยืนเป็นผู้ใหญ่ไม่เตอยู่นี่เด้อให้ร่ำให้รวยเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ ให้หุ่งให้เฮืองให้หุ่งเฮืองเรืองเลื่อมให้ได้พึ่งพาอาศัยเด้อผู้ใหญ่เอ้ยแล้วก็บ่าวผู้มาเอาให้นี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ซื้อใหญ่โตกว่านี้ให้ร่ำให้รวยเด้ออ้ายให้ไปสะดวกมาสะดวกเด้อยาลูกก็ได้สาธุ
สาธุนะ สู้ๆกับชีวิตเด้อแม่เด้อโดยโดยจะได้เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยโดย
โดยโดยอยู่ดีมีแฮงเจ้าเจ้า
โชคดีลูกก็ได้
โดยโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้สอบถามเรื่องราวมันก็ เราก็แบบอืมผัวตายปะได้ เจ็ดแปด ปีแล้วพี่น้อง แล้วเราก็อยู่กับลูกตามลำพังมาบ่มีหยังเนาะ อ่ะก็มีอยู่หั้นแหละก็สิเว้าแหละกับพี่น้องดินนี่ก็เป็นอ้อมๆนี่เพิ่นปันให้ พอได้ปลูกเรือนแล้วก็มีนาอยู่ประมาณ สิบไร่หรือว่าไร่น้อยๆข้าวก็ได้สิบสองสอบข้าวเปลือกพี่น้อง ซึ่งมันบ่พอกินเนาะบ่กุ้มสิบสองสอบข้าวเปลือกปีหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็เราเป็นวินเป็นเวียนพี่น้องแล้วก็เมื่อยแล้วเคยไปหาหมอทีนึงนะเพิ่นว่าขาดเลือดก็ขาดสารอาหารแล้วเว้าง่ายๆข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังกินบ่มีกินเนาะอยู่บ้านเราเนาะ ก็ ลำบากอยู่ขัดสนอยู่พี่น้องเอ้ย เราก็ได้ ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตาสงสารเนาะเราเป็นลูกกำพร้ามาตั้งแต่น้อยๆพ่อพ่อแม่ตายไปตั้งแต่อายุสิบสองปีเนาะพี่น้องเนาะเราจนกระทั่งใหญ่มาแล้วก็เอาลูกเอาผัวแล้วก็ ลูกผัวก็ตายไปอีกเราก็อยู่กับลูกกับเต้าไปบัดนี้ลูกเต้าก็แตกประละพาพาย บ่มีหยัง ให้อ่าอยู่ ลูกเต้าก็บ่อยู่นำเนาะเพิ่นก็ไปอยู่เฮือนผัวเฮือนลูกเฮือนเมีย แล้วก็เราอยู่กับลูกหละสองคนตอนนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีหยังลูกลูกก็ไปหาปูหาปลาหาหน่อไม้มาแลกข้าวแลกน้ำกินไปวันๆอ่าก็มีประมาณนี้เนาะชีวิตเราเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ทุกข์ยากและก็ขัดสน อยู่ในบ้านนาโพเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงเนาะเป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ